สายธาตุน้ำเป็นคนที่จิตใจดีมีเหตุผล เป็นคนที่ใฝ่เรียนรู้สูงมาก หลายครั้งคนราศีนี้มักจะมองว่าความทุกข์ของคนอื่นเป็นความทุกข์ของตัวเองก็มี signature หรือบุคลิกแปลกๆของพวกเราชาวราศีมีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งสุภาพสตรี เพราะเรามักจะเป็นคนที่ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องรองเท้าของตัวเองเป็นพิเศษ หลายคนชาวราศีมีนอาจจะมองว่าช่วงเวลาชีวิตที่ผ่านมาเราค่อนข้างยากลำบากแต่ผมต้องบอกว่าหลังวันที่ 5 ธันวาเป็นต้นไปดาวเสาร์ได้ตำแหน่งเกษตรแล้วไซชาวราศีมีนนะครับเรื่องยากอาจจะเป็นเรื่องง่าย หลายคนอาจจะมีโอกาสทางด้านโชคลาภลาภลอยเข้ามา หรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ในสายงานอาชีพอิสระคนค้าขายการสร้างรายได้มักจะอยู่ในเงื่อนไขที่ค่อนข้างง่ายขึ้น นอกจากนี้อิทธิพลของดาวพระราหูซึ่งกุมอยู่ในเรือนภพสหัชชะชาวราศีมีนจะต้องระวังประเด็นความวุ่นวายเนื่องจากพี่น้องหรือแม้กระทั่งสถานะสังคมที่คุณไปยุ่งเกี่ยวภาษิตโบราณยังใช้ได้ดีนะครับอยู่คนเดียวระวังความคิดอยู่ใกล้มิตรมันก็จะมีเรื่องกลุ้มใจยิ่งชาวมีนพยายามยุ่งกับสังคมหรือบุคคลรอบข้างมากเท่าไหร่แล้วไซปัญหาทุกอย่างมันก็จะเข้ามาใกล้ตัวคุณมากยิ่งขึ้นเรามาดูพื้นดวงชะตานะครับเพราะเราชาวราศีมีนผ่านไพ่พยากรณ์ประจำเดือนธันวาคมเป็นอย่างไร Nine Pentacle Queen of Pentacle Knave of Pentacle Knave of Swords and Eight Cups สามหน้าไพ่ชุดแรกของชาวมีนในเดือนธันวาคมนี้เป็นหน้าไพ่เหรียญซะส่วนใหญ่หลายคนชาวมีนจะมีสถานภาพทางด้านการเงินที่ค่อนข้างดีชัดเจนโดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวมีนที่อยู่ในกลุ่มอาชีพอิสระนักธุรกิจนักลงทุนสถานการณ์ทางด้านการสร้างรายได้หรือแม้กระทั่งการทำการทำงานอะไรมักจะค่อนข้างดีในเดือนธันวาคมนี้อาจจะเป็นเดือนสำคัญที่ชาวมีนจะให้เวลากับตัวเองในเรื่องของการวางแผนชีวิตการวางแผนธุรกิจหรือแม้กระทั่งการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานอันนี้คือความหมายของหน้าไพ่ Eight Cup Nine Swords Seven Pentacles The Sun Six Pentacles and King of Wands กรณีที่ชาวมีนมีปัญหาทางด้านการเงินอยู่ในปัจจุบันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการขาดทุนขาดเงินหรือแม้กระทั่งการมีหนี้สินสะสมการสนับสนุนทางด้านการเงินนะครับตีเป็น3นัยยะก็คือคุณอาจจะได้กำไรสะสมเนื่องจากการทำธุรกิจหรือการทำอาชีพเพิ่มเติมประเด็นที่2อาจจะได้รับการสนับสนุนทางด้านการเงินจากสถาบันการเงินเพราะฉะนั้นในเดือนธันวาคมนี้ใครก็ตามที่อยากจะขอวงเงินจากสถาบันการเงินนะครับพยายามให้ความสำคัญในเรื่องของการทำ statement การเตรียมเอกสารเพื่อขอวงเงินในการสร้างสภาพคล่องแต่โดยส่วนตัวผมมองว่าถ้าจะยื่นเอกสารนะครับควรยื่นในต้นปีหน้าจะดีกว่าที่เป็นเช่นนี้เพราะว่าปลายปีแบงค์เขาจะปิดงบเรียบร้อยเอาไปว่าปีหน้าน่าจะมีลุ้นหน้าไพ่ The Sun นะครับเป็นหน้าไพ่ที่ปรากฏในตำแหน่งที่8และเป็นหน้าไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับเมเจอร์ หลายคนที่อยู่ในสายงานข้าราชการรัฐวิสาหกิจ ก็มีโอกาสทางด้านความก้าวหน้าทางด้านหน้าที่การงาน แต่ผมต้องบอกว่าอาจจะมีเงื่อนไขของด้านผ้าป่านะครับ หรือแม้กระทั่งการใช้เงินในการสนับสนุนตำแหน่งหน้าที่การงานคุณบ้าง แต่ผมก็ยังมองว่ายังอยู่ในเงื่อนไขที่วงเงินไม่มากเท่าไหร่ โดยภาพรวมดวงชะตาของชาวมีนนั้นไซนะครับ ผมว่าอยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างสร้างสรรค์มากๆ เรามาดูเรื่องหน้าที่การงานนะครับ ชาวมีนธาตุน้ำในเดือนธันวาคมเป็นอย่างไร Three Wands Five Wands The Emperor Nine Wands and Eight of Swords ช่วงเวลาการทำงานของเดือนธันวาคมมันค่อนข้างมีน้อยนะครับ ไม่เกิน 20 วัน คนสู้ชีวิตคนทำงานนั้นนะครับ หน้าที่การงานในเดือนนี้ถ้าเปรียบเทียบกับเวลาที่คุณสามารถทำได้มันค่อนข้างจำกัด หลายคนชาวมีนที่เป็นพนักงานมนุษย์เงินเดือนประจำหรือสายงานข้าราชการการปั่นงานจะต้องค่อนข้างทำให้ไว บางรายชาวมีนอาจจะได้รับความไว้วางใจนะครับ เจ้านายอาจจะเห็นศักยภาพของคุณนะครับและโยนงานจำนวนมากมาให้คุณทำในเดือนธันวาคมนี้กรณีชาวมีนที่อยู่ในสายงานอาชีพอิสระคนค้าขายนะครับในการที่จะเริ่มต้นทำโปรเจกต์อะไรก็ตาม ในช่วงเวลาของเดือนธันวาคมนี้ ผมว่าน่าจะอยู่ในช่วงวางแผนจะดีกว่านะครับคิดอ่านทำการอะไรเริ่มลงมือทำผมว่าดูทิศทางลมในปีหน้าน่าจะ work ที่เป็นอย่างนี้ไม่ใช่อะไรเพราะว่าหน้าไพ่ Five Wands มันบอกให้รู้ว่ามักจะมีปัญหาจุกจิกจุกจิกเข้ามานะครับในการเตรียมตัวช่วงแรก The Fool Six Cup The Death Five Sword and The Hermit กรณีชาวมีนเป็นผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นสายงานเอกชนรัฐวิสาหกิจ อาจจะมีประเด็นลูกน้องของคุณนะครับทำงานไม่เรียบร้อยทำงานแบบส่งๆไป สายงานบริหารนะครับอาจจะเจอปัญหาลูกน้องทำงานข้างค้างนะครับไม่สามารถปิดจ็อบปิดงานได้ตามเป้าหมาย KPI นักบริหารนั้นไซนะครับในเดือนนี้อาจจะต้องเข้าไปจี้เข้าไปตรวจสอบรายละเอียดการทำงานของลูกน้องเพิ่มเติมนิดหนึ่งหน้าไพ่ Five Sword หรือหน้าไพ่5ดาบมันส่งนัยยะเชิงความคิดที่ว่า ในการทำการอะไรก็ตามชาวมีนอย่าทำตัวเป็นไม้บรรทัดนะครับทุกอย่างต้องเป๊ะได้ดั่งใจ ได้ตามเงื่อนไขที่คุณต้องการเสมอไป บางครั้งคนทำงานนะครับถ้าคุณเป็นคนที่จู้จี้จุกจิก หรือเป็นคนที่เป๊ะเกินไป มันอาจจะทำให้คุณทำงานยาก หมายรวมถึงลูกน้องคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่จู้จี้เกินไปก็ได้ บางครั้งในเงื่อนไขที่มันสามารถ achieve เป้าหมายได้สัก 80% ผมว่าก็โอเคแล้วและหน้าไพ่ใบจบคนทำงานคนสู้ชีวิตชาวมีนนะครับคือหน้าไพ่ The Hermit หน้าไพ่ The Hermit ส่งสัญญาณเกี่ยวกับเรื่องปรัชญาการใช้ชีวิตว่าในการทำงานบางครั้งเราต้องมีพื้นที่ส่วนตัวมีเวลาส่วนตัว ในการใช้ความสงบ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีความสงบชาวราศีมีนอาจจะสามารถใช้ประสิทธิภาพของความคิด สติปัญญาของคุณได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคนทำงานคนสู้ชีวิตคุณหัวหมุนเกี่ยวกับเรื่องงานคุณอาจจะไม่มีเวลาได้ถอยห่างนะครับแล้วดูภาพรวมของหน้าที่การงานของคุณ หรือมีประเด็นอะไรที่ควรปรับแก้บ้าง จะบอกว่าภาพรวมหน้าที่การงานชาวมีนในเดือนนี้ เวลาการทำงานค่อนข้างน้อย แต่ปริมาณค่อนข้างเยอะจะต้องไฟนิดหนึ่ง เรามาเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนบรรยากาศสักนิดนึงดีกว่าสายโสดชาวมีนที่ยังโสดอยู่ฝากกรุณาพิมพ์เลขหนึ่งอีกสักเดือนหนึ่งก็แล้วกันกับกลอนสายโสดประจำเดือนธันวาคม เดินทางเปลี่ยวเดียวดายกลางสายหมอก เคยช้ำชอกหลอกตัวเองกับเพลงเหงา เมื่อไรหนอขอเจอใครจริงใจเรา สายลมหนาวไม่มีเขาเหงาไหมเธอณโหราขาสายโสดโหมดอ้างว้าง ก็มีบ้างบางเวลาตรามาเพ้อ ธันวานี้มีรุ้นไหมได้พบเจอ คำว่าเธอตรงใจกลางที่กลางใจ มหากวีใหญ่ชื่ออุโคตนามท่านเชคสเปียร์ท่านได้กล่าวไว้ว่าสายน้ำหาได้รอผู้ใดไม่แต่สายอะไรอาจจะทำให้คุณคิดถึงใครบางคนสายโสดหรือสายไม่โสดชาวมีนถ้าชอบแคปชั่นหรือกลอนประจำเดือนนี้ฝากกรุณาพิมพ์777มาด้วยแล้วกันอยากจะบอกสายโสดชาวมีนธาตุน้ำว่าถ้าอยากจะเป็นพระลอเราก็ต้องตามไก่แต่ถ้าคุณอยากจะเจอคนจริงใจ ฝากกรุณาพิมพ์444มาด้วยแล้วกัน <laughs> จะบอกว่าปีเก่ากำลังจะผ่านไปในเดือนธันวาคมนี้ไซจะมีคนจริงใจผ่านเข้ามาหรือไม่ The Hangman Eight of Swords Eight Wands The Magician and Seven Wands ห้าหน้าไพ่ชุดแรกแปลกจริงๆไม่มีหน้าไพ่อะไรเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ความรู้สึกหรือแม้กระทั่งความหลงความรักเอาซะเลยสายโสดชาวมีนหลายคนอาจจะรู้สึกว่าโสดยาวไปเพราะหัวใจคุณเริ่มชินแล้วชีวิตสายโสดชาวมีนในเดือนธันวาคมนี้นะครับมีแต่เรื่องงานกับงานซะมากกว่า The Tower Knave of Wands The Chariot The Sun and Seven Swords เส้นทางชีวิตของสายโสดอยู่ในโหมดที่จะต้องเจอปัญหาชีวิตอะไรที่ค่อนข้างมากมายหลายคนกำลังอยู่ในช่วงของการไฟท์กับเป้าหมายชีวิตที่คุณกำลังตั้งใจเอาไว้อ่านจบครบ10หน้าไพ่นะครับสรุปสั้นๆไปเลยแล้วกันโครงสี่สุภาพก็ต้องมีเอก7โท4สายโสดในสิ้นเดือนนี้นะครับจะต้องทำใจนิดหนึ่งในเดือนธันวาคมนั้นจะมีโอกาส up status เป็นคนที่มีแฟนหรือไม่ The Empress Four Wands Eight of Pentacles and Five Cups สุภาพสตรีนะครับหรือชาว LGBT สายหลังสายลับมักจะมีความคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องความรักที่ค่อนข้างจริงจังกับอีกฝ่ายหนึ่งค่อนข้างสูงมากนางมักจะคิดว่าสถานภาพความสัมพันธ์ที่มีต่อกันถ้ามันยาวไปสุดท้ายได้สุดเราก็ต้องลงเอยเป็นคู่กันว่าสั้นความรักบางครั้งมันก็เป็นเรื่องดราม่าถึงแม้ว่าคุณใช้เวลาในการคบหากันพอสมควรแต่มันอาจจะไม่สามารถพัฒนาในการก้าวไปในอีกระดับหนึ่ง The Wheel of Fortune Two Pentacles Queen of Cups Ten Wands And Three Wands สถานภาพการใช้ชีวิตร่วมกันนะครับมันต้องมีพื้นฐานของความรักเป็นเบสมาก่อนแต่นอกจากนี้มันยังต้องคำนึงถึงสถานภาพทางด้านการงานของคนสองคนและความพร้อมอีกหลายมุมหลายด้านด้วยโดยภาพรวมความรักสาย 1.5 ในเดือนธันวาคมนี้มีทิศทางที่ค่อนข้างดีแต่ยังไม่ได้ดีดังใจของใครบางคนแค่นั้นเองเรามาดูความรักสายมีคู่นะครับชาวราศีมีนในเดือนธันวาคมเป็นอย่างไร The Temperance Nine Wands The World Three Pentacles and Two Pentacles ภาระทางด้านหน้าที่การงานที่ค่อนข้างหนักนะครับหรือแม้กระทั่งการปรับเปลี่ยนสถานภาพทางด้านการงานไม่ว่าจะเกิดขึ้นจากตัวคุณชาวมีนหรือแฟนของคุณก็ได้มันเป็นประเด็นสำคัญที่เข้ามาในเดือนธันวาคมนี้แต่ผมไม่ได้หมายความว่าบรรยากาศความรักจะไม่ดีนะครับเพียงแต่ว่าพอคนเราใช้ชีวิตคู่ไปสักช่วงหนึ่งนะครับมันไม่ใช่เรื่องของความสัมพันธ์หรือความมุ้งมิ้งอะไรมันเป็นเรื่องของสถานะความรับผิดชอบที่ใจสองใจจะต้องมีบทบาทของแต่ละคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับหน้าไพ่ The World ปรากฏขึ้นกรณีสายมีคู่นะครับอยู่ในต่างประเทศต่างแดนหรือมีแฟนเป็นคนต่างชาติสถานภาพการเงินของครอบครัวอาจจะไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่ Four Pentacles The Lovers Knight of Wands Three Wands and the Judgment อย่างเงี้ยใช่เลย The Lover ถ้าปรากฏขึ้นอย่างเงี้ยบรรยากาศความรักสายมีคู่อยู่ในทิศทางที่ค่อนข้างสดใสแต่เพียงแต่ว่าใจสองใจในช่วงเดือนธันวาคมนี้อาจจะต้องประหยัดมัธยัสถ์เกี่ยวกับเรื่องการจับจ่ายใช้สอยนิดหนึ่งอันนี้คือความหมายของหน้าไพ่ Four Pentacles คือเขียมเงินว่างั้นเหอะโดยภาพรวมความรักนะครับเอาแต่เรื่องความรักอย่างเดียวสายมีคู่ดูดี เปิดดวงเปิดไพ่เป็นเรื่องของนะโหราโชคลาภวาสนาเป็นเรื่องของคุณเรามาดูโชคลาภลาภลอยนะครับชาวมีนในเดือนธันวาคมหน้าไพ่อะไรที่น่าสนใจ Ten Pentacles เป็นไพ่หมายเลขที่10 1001กันเหนียว7007 The Justice เป็นไพ่หมายเลขที่8 8118 8008 The Death เป็นไพ่หมายเลขที่13นะครับ13313883กันเหนียว3003ด้วยก็ได้ Six Wands เป็นไพ่หมายเลขที่6363กันเหนียว6006และหน้าไพ่ใบสุดท้ายคือ The Fool เป็นไพ่หมายเลขที่0 06600330 0880 ก็ดูดี ฝากแคปชั่นขั้นรายการสำหรับชาวมีนที่ชอบเกี่ยวกับโชคลาภลาภลอยภาษิตโบราณกล่าวไว้ว่าเป็นหญิงแท้จริงอย่าอยู่สวยชาวราศีมีนคนไหนที่อยากจะรวยช่วยกรุณาพิมพ์555ด้วยละกันส่วนคนไหนอยากจะรวยมากๆนะครับรวยเร็วๆด้วยฝากกรุณารัวเลข5มาเยอะๆเลยเรามาดูโชคลาภลาภลอยอีกสักชุดหนึ่งนะครับหน้าไพ่อะไรที่น่าสนใจ Eight Cup เป็นไพ่หมายเลขที่8 Nine Pentacle เป็นไพ่หมายเลขที่9 8 7998 Seven Pentacle เป็นไพ่หมายเลขที่7นะครับ7887อาจจะต้องตาม7997กันเหนียว7667 Knave of Swords เป็นไพ่หมายเลขที่1 18811 771และหน้าไพ่ใบสุดท้ายหน้าไพ่ใบเดิม Six Pentacle 7667 7997กราบขอบพระคุณฮะพวกเราชาวมีนทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการชอบใครเราก็ต้องให้ใจแต่ถ้าชอบช่องณโหราและไซฝากกรุณากด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการปรึกษาดวงชะตาเป็นการส่วนตัวหรือจัดหาเบอร์มงคลเสริมดวงชะตาปรึกษาท่านนั้นเลิกยามด้วยการขึ้นดวงไทยวันเดือนปีเกิดเวลาเป็นดวงบุคคลก็สามารถแอดไลน์ ID ผ่าน QR หรือ Line ID ที่หน้าจอ ทิ้งท้ายด้วยมุมมองความคิดให้พวกเราชาวมีนในเดือนธันวาคมคุณค่าของความเป็นคนไม่ได้วัดอยู่ที่ความยากดีมีจนแต่คือการดำรงตนให้มีคุณค่าในสถานะที่คุณเป็นอยู่และที่สำคัญก็คือเกิดเป็นไก่มันก็ต้องชนเกิดเป็นคนมันก็ต้องสู้ กราบขอโอกาสส่งความสุขสวัสดีปีใหม่นะครับมายังพวกเราชาวมีนทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้ากับผมอาจารย์ณโหรามหาชน